เออ กินไก่ดิบไก่สุก
ทะลึ่งจริง ๆ เชียว
มึงไปไหนมาเนี่ย
มีเรื่องมาบอก
เรื่องอะไร
สุรินยออยู่ไหน
นะ
เดี๋ยวรอสุรินยอกัน
ปริญญอก็เขาจะมา
แล้วมึงเอามึงไม่ได้ไปกับพระองค์ท่านแล้วเหรอ
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป อ้าวทำไมอ่ะ
อยู่ที่นี่แหละเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสวอปกันยังเนี่ย
อะไรนะ
สวอปยัง
สวอปแล้ว
เขาจะเลิกงานอยู่แล้ว
ตรวจแล้วใช่ป่ะ
ตรวจแล้ว
ผมไม่ต้องกลัวหรอก
ทำไม
จริง ๆ กูมีทางแก้
แก้ไง
นี่ไม่อยากเป็นโควิดนะครับ เชื่อผมมีมีทางเดียวเลยท่านไม่ได้เป็นแน่
เออ ป้องกันยังไง
ไม่ต้องตรวจ อย่าไปตรวจครับ ตรวจเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเป็น
อืม
แน่ปวดหัวกินยาพาราเดี๋ยวก็หายเองเนี่ย
เออแล้วแสบคอ
แสบคอกินยาแก้ไอเลย
เออ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอ
ดี
มีเรื่องมาบอก
มันยังไม่ได้ไปไหนเลย
มีเรื่องอะไร
นี่คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเมื่อกี้กูไปเห็นเลยจะจะเลย
เห็นอะไร
เห็นอะไร
ไอ้มินทาเป็นชั่วกันซีดิ
เฮ้ย มึงพูดอะไรส่งเดช
อย่าพูดมั่วไปนะ คนอื่นได้ยินเข้าเขาจะเสียหาย
จริงๆเห็นกับตาเลย
ไปตาม
โอ้โห คนไม่เคยอ่ะ เป็นงี้แหละ
เห็นเขาดม
มันมีโอกาสที่มันได้ทำแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ปกติมันให้เขาทำอย่างนี้
กูบอกแล้วอย่าไป
ทำกับข้าว
กูบอกแล้วอย่าไปดูหนังคนเดียว
โอ้โห มือตกเลย
อื้อหือ
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห นึกว่าหนังตะลุง
แล้วท้อไม่ได้แล้วท้อจะพูดแต่พ่อแม่พ่อแม่พ่อแม่
พระลงโทษกูเข้าแล้วเอ้ย
รัตนาเหรอเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มือมึงนี่สื่อมากเหลือเกิน
เขาเขาสับเขาสับ เออ ไม่ได้ตำโคก
น้ำ น้ำตาใกล้หมด
โอ้โห
อย่ากำมือ เดี๋ยวกูอึดอัด
ใครจะอดได้เล่า
นั่นนะ
ทานไฟเก่า คุขึ้นมาใหม่
โอ้โหสำลอก
พูดตาย
เฮ้ยเอ้ย
ดูนี่ท่อไอเสียดำไหมเนี่ยนั่นน่ะ
ไม่ใช่
พูดไปสองภัยเบี้ย นิ่งเสียตำลึงทอง
พูดอะไรของมึงวะ
ไม้ขัดแตะ แหกแตะ แหกดูรู้แตก
หมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอยหมอน
คนคนทุ่มเหรอ
คุณผู้ชม
น้ำจุดลงหิน แลบลิ้นเลียหิน
พูดอะไรวะ ไม่รู้เรื่อง
มึงโดนแน่
พูดจาอะไร
มึงโดนแน่ มึงโดนแน่
เสียงกองชัยเพลี อะไรวะ ตรงท่านในบางยีเสด็จกลับมาแล้ว กูจะนำความเรื่องนี้กลับสู่พระองค์ท่านเว้ย
อย่าไปกลัวมันเพื่อน
เอาละครับ
ไปเว้ย
เก็บความลับมันไว้
ทุกคนได้ยินเสียงกลองชัยเภรี